อ๋อเบตงอะต้องไปคาราโอเกะแน่ๆเลยอะ ไปแนะนำตัว
ว่าอย่างนั้นว่าอย่างนั้น
ชะลอชะลอนะครับ วิ่งช่องซ้ายไว้นะครับช่องซ้ายครับ ตรงนี้จะมีแยกสองทางผมขอ ดูนิดหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราขึ้นวิ่งเส้นทางด่วนที่เปิดใหม่นะครับคือตามป้ายวูดแลนด์นะครับเป็นเส้นที่เพิ่งเปิดใช้นะครับ สี่เข้ายะโฮร์บารูเราจะต้องออกซ้ายทีนี้เราจะวิ่งตรงนะครับวิ่งตรงนะครับ ป้ายวูดแลนด์ครับสุลต่านอิสคันดาครับ ตอนนี้เพิ่งเปิดได้ไม่ไม่นานนะครับ แอมเราอยู่ด้านขวามือทางถนนเส้นเล็กข้างล่างที่เห็นอยู่นะครับ พาวนข้างบนให้ดูความงดงามตอนกลางคืนของยะโฮก่อนนะฮะ
มันแป๊บ
เล็กๆนะฮะชายแดนนะครับ